สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับกัปตันเมธกำแพงเพชรนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง MM Cactus Channel นะครับ วันนี้นะครับผมเอาเจ้า Kingkong นะครับ ต้นใหญ่มานะครับ เป็นไม้กราฟนะครับ เอามาเด็ดหนอไปชำกันครับนี่เดี๋ยวเรามาดูก่อนนี่หมุนโชว์ตัวเจ้า Kingkong นะครับนี่ใกล้ๆหน่อยโฟกัสนะครับเดี๋ยวกดโฟกัสนี่หน่อแบบรอบต้นรอบต้นนะครับ เลอนะฮะตอนนี้ปกติก็ขายอยู่ที่ 6,000 บาทนะครับ แต่พอดีไปซื้อของมานะครับ แล้วยอดขาดอีก 2,000 นะครับ จะครบ 200,000 พี่เขาก็เลยให้ตอนนี้มาในราคา 2,000 บาทนะครับ ถือว่าได้มาถูกมากๆนะครับนี่สวยใหญ่นะครับ ใหญ่ เดี๋ยวเราจะเด็ดชำกันนะครับ เราจะเด็ดชำรากนะครับ เอาให้รากมาภายใน 14 วันกันเลย ดีไหมครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเด็ดกันนะครับ เริ่มเด็ดกัน โอเคนะครับ ผมตั้งกล้องไว้นะครับ เดี๋ยวผมขยับสักหน่อยนึง โอเคครับ ผมกดโฟกัสที่หน้าจอนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเด็ดกันนะครับ หาตะกร้าก่อน เดี๋ยวหาตะกร้าใส่นะครับ นี่ ตะกร้าใส่นอมาเริ่มกันนะครับ ผมก็จะเด็ดไปทีละหน่อละ หนึ่ง สองนะครับ ไปเรื่อย โอ้หนามแทงมือด้วยครับ จริงๆอาจจะมีถุงมือกันหนามก็ได้นะครับ แต่ผมไม่ใช้แล้วกันนะครับ ยอมเจ็บนะครับ ยอมเจ็บเพื่อสิ่งที่เรารักนะครับ นี่ เด็ดเพลินๆนะครับ กล้องโฟครับ โอเคหมดไป1ภูแล้วนะครับ1ภูได้มา6หน่อมาภูต่อไปดีกว่า นี่หน่อใหญ่มากครับ หน่อใหญ่ ประมาณเกือบ2 เซนนะครับ เด็ดไปนะครับ ดูนะครับ โอ้โห ชมพูสวยครับ สวย ที่ผมได้มานะครับ ต้น Kingkong ต้นนี้นะครับ เป็น ได้มาจากสวนพี่ปาล์มนะครับ เขาเป็นต้นกำเนิดนะครับ เขาเรียกว่าเจ้าของไม้ Kingkong เลยนะครับ เป็นคนตั้งชื่อนะครับ ผมก็ได้ต้น นี้มานะครับ จากเจ้าของไม้เลยนะครับ ดีใจมากนะครับ นี่ ด่างสวยนะครับ เดี๋ยวนี้ไว้กราฟหน่อเล็กเดียว กราฟก็ได้ชำก็ได้เดี๋ยวหน่อใหญ่ๆชำให้หมดเลยครับ เผื่อจะได้มีไม้ Kingkong ไม้รากบ้างนะฮะ ไม้ชำรากนะครับ EP ที่แล้วนะครับ เป็น ทีรักนะครับ ทีรักที่ เราชำระบบปิดนะครับ เดี๋ยว พี่ๆเพื่อนๆน้องๆกดเข้าไปชมย้อนหลังกันได้นะครับ อันนี้เป็นชำ Kingkong นะครับ เด็ดเพลินๆนะ หลามแทงมือบ้างนะ ตามสไตล์คนรักแคคตัสนะ นี่ ได้เต็มๆ โอ้ โหหนามแทงมือนะฮะ ดึงออกก่อน เจ็บๆนะครับ นิดหน่อยเจ็บนิดหน่อยไม่เป็นไรครับ เด็ดเพลินๆนะครับมีภูแทรกด้วยนะบางหน่อสวย เด็ดให้หมดเลย เป็นไงครับเราเริ่มเห็นต้นแม่ก็สวยเลยนะครับต้นแม่เขา นี่ หลังจากที่เอาหน่อออกนะครับต้นแม่ชัดแจ๋ว แจ่ม นี่เป็นไงบ้าง ดูใกล้ๆกันนะครับ ไปดูเจ้า Kingkong กัน นี่โอ้ แจ่มมากครับ เห็นไหมครับ โอ้ ถึงว่าทำไมแบบเขานิยมกันนะครับ สวยขนาดนี้ครับ จะต้องมีแบบติดบ้านไว้บ้างนะครับสักต้นสองต้นนะอย่างน้อยนะครับสวยขนาดนี้พลาดไม่ได้จริงๆนะครับของเรา <laughs> มีขายนะครับมีขายนะครับสนใจทักมานะครับเป็นหน่อกราฟหน่อเล็กๆนี้ หน่อเล็กๆแล้วก็ออกหน่อแล้วนะครับประมาณ 1,100 1,200 1,300อะไรอย่างเงี้ยครับทักมาคุยกันที่เพจได้นะครับเดี๋ยวส่ง ราคากับต้นให้นะครับเผื่อสนใจซื้อนะ <laughs> โฆษณาสักหน่อยนะ โอเคนะครับนี้เราก็ไปดูหน่อที่เราชำกันดีกว่านะครับ ครับ นี่ หน่อที่เราจะชำกัน คือนี้ เดี๋ยวเรา ไปดูใกล้ๆกันครับ นี่ครับคือหน่อที่เราจะชำกัน นี่ครับ ได้หลายหน่อ ซึ่งใครจะทายาเร่งรากก็ได้ไม่ทาก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมจะทานะครับเดี๋ยวลองทากันนะครับ จริงๆไม่ทาก็ออกนะครับไม่ทาก็ออก แต่ทาก็จะออกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมลองทา นะ เดี๋ยวผมเท ยาเร่งรากใส่ไว้บนฝานี้แล้วกัน นี่เทไว้หน่อยนึงนะครับ เหลือนี้เก็บไว้ก่อน ผมก็ใช้ นิ้วนะครับ สัมผัสจริงๆเขาอาจจะไม่แนะนำให้ใช้นิ้วนะครับ เขาอาจจะแบบเป็นตัวยาที่แบบ มีสารอันตรายหรือเปล่านะครับ บางที เดี๋ยวผมอาจจะต้องกอคลิปด้วยนี่ทาวันนี้ครับ ให้คลิปไวขึ้นนะครับอาจจะต้องกอความเร็ว นะครับอาจจะต้อง เปิดเพลง ให้พี่ๆน้องๆฟังกันนะฮะ เพลินๆระหว่างรอผมทำนะครับเดี๋ยวผมทำ ทายาไปก่อน ว้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูกัน นี่ ยานี่รอยทานะ นี่ นะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว นี่ครับ โฟก่อนโอเคกล้องโฟละ เดี๋ยวให้ดูนะครับเนี่ย ทาแบบนี้ แล้วทิ้งไว้นะครับทิ้งให้แผลแห้ง สัก1 ชั่วโมงนะครับให้แผลแห้งก่อน เดี๋ยวให้ ตัวยาซึมเข้าไปในแผลครับ ทิ้งไว้1 ชั่วโมงเดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มชำกันนะครับ เก็บไปเรียบร้อยก่อน โอเคอีก1 ชั่วโมงมาเจอกันครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมดินรอนะครับ เตรียมดินรอดีกว่า อย่างแรกมีกระถางที่เราจะเอาไว้ชำกระถางอะไรก็ได้นะครับ ใส่ ขุยมะพร้าวสับนะครับ ใส่ไป รองก้นนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ดินปลูกแคคตัสนะครับ ที่เราผสมมาแล้วนะครับ สูตรเหมือนเดิมนะครับ เหมือนคลิปที่ผมเคยทำไว้ EP ที่แล้วเปิดย้อนหลังกลับไปดูได้นะครับ จะมี พีทมอสนะครับ แล้วก็ เพอร์ไลท์ เวอร์มิคูไลท์นะครับหินภูเขาไฟนะ แล้วก็ดินนะครับดินเลยดินพวกใบก้ามปู พวกดินผสมหรืออะไรอย่างนี้ครับ ที่ซื้อมาจากร้านต้นไม้ใส่ไปเลยนะครับ2ส่วน ส่วนพวกเพอร์ไลท์ เวอร์มิคูไลท์ พีทมอส หินภูเขาไฟ ขุยมะพร้าวด้วย อย่างละ1ส่วน ประมาณนี้นะครับ ก็ใส่ไปนะครับ หรือจะใส่ดิน2-3ส่วนก็ได้2ส่วนก็ได้แล้วแต่ครับ ใส่ไป นี่โอเค ประมาณนี้นะครับ ลืมบอกว่ามีเม็ดออสโมโคสด้วยครับนี่ออสโมโคสแล้วก็มีซาเคิลจีครับซาเคิลจี ที่ใช้ผสมดินนะครับ แต่ถ้าใช้เพาะเมล็ดก็ใส่ออสโมโคสอย่างเดียวก็ได้นะครับ เพราะว่าเราชำแล้วว่าปิด โอเคนะครับ ต่อมาหลังจาก1ชั่วโมงผ่านไปนะครับ แล้วก็ เอานอนะครับ เจ้า Kingkong นะครับ มาวางบนดินนะครับ กดเบาๆก็ได้ หรือวางไว้เฉยๆเลยก็ได้นะ วางไว้อย่างนี้ เรียงๆนะ จัดระเบียบสักหน่อย เดี๋ยวผมขอขยับตัวให้ถนัดนะ เพราะว่าจะได้ไปไวๆเลย ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปวิดีโอจะนาน พี่ๆเพื่อนๆจะเบื่อนะครับ ผมรีบทำกัน วางไว้อย่างนี้นะครับ นี่2แถวแล้ว นะครับ 3แถวนะครับ เริ่มไม่เป็นระเบียบแล้ว โอเค ใส่ไปก่อนนะครับ แทบไม่เหลือพื้นที่ว่างนะครับ คุ้มค่า ใช้พื้นที่คุ้มค่ามากนะครับ หนามก็ชอบแทงนิ้วนะครับ เจ็บปวดแต่ก็ยอม เพราะว่า <laughs> คือสิ่งที่รักนะ สิ่งที่รักอีกแล้ว นี่ ว้ายไม่เต็ม ไม่เต็มนะครับ มีความ เดี๋ยว ประมาณนี้นะครับ ไม่เต็มด้วย ไม่เป็นไรครับ นี่ ต่อมาเราจะ ฉีดน้ำยาก็ได้ อันนี้เป็นน้ำเปล่า นะครับ น้ำเปล่า นี่ กระป๋อกนะครับ เห็นไหม นี่กระป๋อกนี้ครับ ฉีดก็ได้ไม่ฉีดก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะฉีดให้ดู นี่ ฉีดเฉยๆไม่มีอะไรครับ ไม่ได้ช่วยอะไร ช่วยแค่ล้างฝุ่นล้างอะไรจากหน่อเฉยๆนะครับ แล้วไม่มีผลไม่ฉีดก็ได้นะ ต่อมา เดี๋ยวเรา ไปเอาน้ำก่อน เดี๋ยวผมเอาน้ำมาสักครู่แก้วนึงนะครับ มาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถุงพลาสติกนะครับ ถุงพลาสติก มีเชือกปอ1เส้นนะครับ มีน้ำ1แก้วนะครับ เทน้ำเปล่า จริงๆใส่ยากันราก็ได้นะครับ น้ำเปล่า ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ใส่ก็จะดี แต่ผมไม่ค่อยได้ใส่นะครับ ผมใส่น้ำเปล่าไป1แก้ว แล้วก็ เอาพอตมาวาง ในถุงนะครับ เดี๋ยวเขาจะดูดน้ำขึ้นไปนะครับ ไปเลี้ยงต้นไม้ น้ำที่เราเทไว้ในถุงครับ แล้วก็ปิดถุงนะครับ มัดถุง ใช้เชือกนะนี่เชือก มัด อุ้ย โดนโต๊ะโดนกล้อง มัดเงินตายไปเลยจบเลย <laughs> เนี่ยครับ เรียบร้อย โอเค อันนี้เดี๋ยวเราเอาไปไว้ในที่โรงเรือนนะครับ ไปอีกแล้วนะครับคลิปที่แล้วก็ไป คลิปนี้ไปอีก ไป ในโรงเรือนกัน ไว้บนนี้ วางไว้ที่เดิม ที่เรามาสมมุติกันคลิปที่แล้ว ครับไว้อย่างนี้เดี๋ยวเขาจะออกราก อีกสัก2อาทิตย์เนาะ2อาทิตย์ หรือ3อาทิตย์เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะออกไหม เดี๋ยวรออัปโหลด งั้นเดี๋ยวรออัปโหลดตอน ที่เขาออกรากดีกว่านะครับงั้นก็ยังไม่จบคลิปเดี๋ยวเรามาเจอกันต่อนะครับ บายเจอกันที่ อีก 2-3 อาทิตย์มาเจอกันนะครับ หลังจากที่เราชำหน่อเจ้า Kingkong ไป2สัปดาห์แล้วนะครับตอนนี้นะครับผมก็ไปยกเจ้า Kingkong ที่เราชำไว้นะครับนี่ เอามาแกะกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูพร้อมๆกันนะครับหลังจากที่เราชำไว้แล้วนะครับ2อาทิตย์ รากเขาจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่ Kingkong ช้ำหน่อนะครับ2สัปดาห์ ผ่านไป จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเรามาดู ดูจากสภาพสีสันนะครับ เหมือนก็ จะเจริญเติบโตขึ้นมานิดหน่อยนะครับ คล้ายๆว่าน่าจะออกรากแล้วบ้างนะครับเดี๋ยวเรา แงะดูกันทีละต้นนะครับ โอ้ มีรากครับผม โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับ นี่ฮะ มืดไหมครับ ถ้ามืดมาด้านนี้ดีกว่านะครับ จะได้เห็นพร้อมๆกันนะครับ รับแสง โอ้โหนี่ฮะ โฟกัสหน่อย เป็นยังไงกันบ้างนะครับนี่ ขนาดหน่อแรกนะครับไปดูหน่อต่อไป โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับ นี่ ไปดูนะครับเรื่อยๆนะครับ มาทุกหน่อนะครับ เตรียมปลูกนะครับ โอ้โห รากเดินดีมากนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ โอ้โห สุดเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ โอ้ นี่รากมาแล้วหน่อยเดียวนะครับ ช้ำต่อดีกว่านะครับ อันนี้เก็บไว้ช้ำต่อ โอ้โห นี่ครับ กล้องดีๆหน่อยครับ นี่นะครับ นี่ สุดยอดเลยนะครับ นี่รากมาน้อย ช้ำต่อก่อนนะครับ โอ้ เตรียมนะครับ เตรียมขายหรือยังไงดีนะครับ รากมาแล้วนะครับ Kingkong นะครับ Kingkong Kingkong คือลิงนะครับ แต่ว่าเป็นตระกูลไดโนเสาร์นะครับ นี่ อุ้ย นี่ก็รากมาแต่ ก็มาเยอะอยู่นะครับ แต่เหมือนรากเขาไม่เกาะดิน นี่ครับ มาดูใกล้ๆนะครับ ดูหน่อนี้นะครับ โห สุดยอดจริงๆนะครับ เกาะดินมาก ดูนะครับ นี่ดูหัว โห สวยเหมือนกันนะเนี่ย นี่ฮะ คุ้มจริงๆนะครับ ไปซื้อมานะครับ ยอดขาดแค่ 2,000 จะได้ 200,000 เลยจัดเพิ่มไปอีก1ต้นนะครับ คุ้มเลยบอกเลยนะครับ ได้ Kingkong ช้ำหน่อตั้งหลายต้นเลยนะครับ ดู นี่ สุดๆไปเลยครับ โห ตอนนี้ แบบ ดินกระจายครับ งัดทีนึง โห ดูเกาะ นะฮะ ดูสีนะครับ อุ้ย หกความไปแล้ว สีนะครับ โห ชมพูเป็นไง นะครับ ชมพูเป็นไงครับ นี่ แจ่มนะครับ แจ่ม อ้าว ไม่มีรากนะครับ โอเค อุ้ย อันนี้รากขาดนะครับ ช้ำต่อ อันนี้ช้ำต่อ โห แผ่นดินแตกครับ โอ้โห สุดจริงๆนะครับ รากกำลังเดินกันนะครับ แม่ จังหวะนี้นะครับ ได้หลายหน่อเลย โห ดูรากครับ ยาวเฟื้อยฮะ นี่ฮะ หน่อเล็กหน่อน้อยนะครับ หูหน่อเล็กๆอย่างนี้นะครับ อุ้ย นี่ครับ ดูราก ดูนี้ไม่มีรากนะครับ แม่แตกต่างกันนะครับ โอ้โห ไม่ออกรากเลยครับ <laughs> โอ้โห ดูนะฮะ รากอย่างยาวนะครับ นี่ฮะ โอ้ สุดจัดนะครับ โอ้โห ว้าว สวยสุดสวยนะครับ แจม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 นะครับ นี่ โอ้โห ต้นสุดท้ายนะครับ ดูนะครับ ดินเกาะอย่างดีนะฮะ โอ้ หรือว่าเราจะรวยกันแล้วเนี่ย <laughs> สุดยอดเลยครับ นี่ ได้หลายหน่อเลยนะครับ โอเคนะครับ การชำหน่อ Kingkong นะครับ ระบบรากเดินดีมากนะครับ ดูหน่อที่รากไม่ออกหรือรากสั้น มีแค่8หน่อนะครับ ดูนะครับ ส่วนหน่อที่ออกราก โห โคตรเยอะนะครับ แบบนี้จะปลูกหมดไหมน้อนะครับ หรือว่าต้องแบ่งหรือยังไงดีนะครับ ต้องแบ่งต้องแจกหรือเปล่านะครับ <laughs> กำลังคิดอยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็เอาไปปลูกกันก่อนนะครับ อันนี้น่าจะขายได้นะครับ หลัก บางต้นก็หลักพันได้เลยนะครับ นี่อย่างนี้ครับ 2,000 นะครับ 2,500 นะครับ ได้ชิวๆนะครับ หน่อเล็กๆหน่อยก็หลักร้อยครับ หน่อสวยๆก็ 2,500 3,000 นะครับ 1,500 แล้วแต่ความสวย แล้วแต่สีออกไม่ออกแล้วแต่ความใหญ่ความยับนะครับ โอเค เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สำหรับ EP นี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ Goodbye ครับ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ กด ขอบคุณครับ